ในระหว่างปีพุทธศักราช 2398 องค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านเดินทางไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร ได้ไปอ่านตำนานลานเงินที่มีคนนำมาถวายที่วัดเสด็จ ทำให้รู้ถึงวิธีการสร้างพระเครื่องตามวิธีของฤาษี 11 ตน อีกทั้งยังพาไปขุดค้นหาพระในเจดีย์วัดพระบรมธาตุที่พังทลายลงมา พบพระซุ้มกอและพระตระกูลทุ่งเศรษฐีที่แตกหักจำนวนมาก ถึงวันกลับท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตก็เก็บเอาพระที่แตกหักกลับมา ผสมผงพระรอด ผงพระสุพรรณ ผงพระซุ้มกอ ผงพระนางพญาที่ท่านเก็บสะสมไว้ก่อนหน้านั้น มาสร้างพระสมเด็จชุดเบญจภาคีวัดระฆังอย่างพิถีพิถัน มองดูด้วยตาเปล่าจะเห็นเนื้อพระมีสีคล้ายงาช้าง และแตกลายงาคล้ายสังคโลก มองเห็นมวลสารต่างๆ สวยงาม ไม่เหมือนพระสมเด็จรุ่นใดๆ ที่สร้างมาแล้ว เจ้าพระคุณสมเด็จโตบอกว่า ท่านจะสร้างพระชุดนี้ไว้แจกแก่เจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์ในวันที่ท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ ต้องทำกันเป็นพิเศษหน่อย เมื่อท่านโตได้สมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช 2407 ก็ได้นำพระชุดเบญจภาคีที่สร้างเตรียมไว้ หลังกลับจากไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร มาแจกในงานฉลองสมณศักดิ์ที่วัดระฆัง โดยสร้างตามสูตรพระซุ้มกอกำแพงเพชร ดังจะเห็นได้ว่าพระสมเด็จจะมีลักษณะโค้งมนเหมือนกับพระซุ้มกอ เพราะว่าพระซุ้มกอกำแพงเพชรเป็นต้นแบบของพระสมเด็จวัดระฆัง ปู่คำได้บอกว่า ต่อไปพระชุดเบญจภาคีนี้ อย่าว่าแต่จะหาไว้บูชาเลย หาดูก็ยังยาก ทุกพิมพ์คนสอดแสวงหากันมาก เพราะคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้น มีประสบการณ์ทำให้ผู้ที่มีไว้บูชา แคล้วคลาดปลอดภัย รอดตายราวปาฏิหาริย์และร่ำรวยมาแล้วมากมาย นักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่า พระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสี ในยุคนั้นดังสุดขีด ราคาก็ขึ้นสูงลิ่วและยังหายาก ไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วไปบ่อยนัก พระของสมเด็จพิมพ์เก่าๆยังมีอยู่กับลูกหลานเจ้านายชั้นสูง หรือเชื้อพระวงศ์อีกมากมาย แต่เขาไม่เอามาอวดกันเหมือนนักเลงพระทั่วไป พระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัด จนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพล พระรุ่นนี้ผสมด้วยน้ำผึ้งและน้ำอ้อยทั้งนั้น เนื้อพระจะแห้งเปราะและแตกหักง่าย ตอนมาเป็นสมเด็จแล้วจึงมาใช้น้ำมันตังอิ้ว หลวงวิจารณ์จิรนัยเป็นผู้แนะนำให้ใช้น้ำมันตังอิ้วตั้งแต่นั้นมา พระสมเด็จแต่ละพิมพ์แต่ละชนิด ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ท่านสร้างเป็นพุทธบูชาและแจกฟรีไม่มีการซื้อขาย จึงไม่จำเป็นต้องทำตำหนิหรือเครื่องหมายอื่นใดไว้ที่องค์พระ ส่วนเส้นข้างหรือหวายผ่าซีก